สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 271 ในวันนั้นเมื่อบิดาของเซี่ยกวงอันเป็นรองหัวหน้ากลุ่มการค้าอวิหลันสาขาหลักนามว่าเซี่ยวโต้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเขา ตัวเขาก็รู้ดีว่าต้องเป็นตระกูลหมาแห่งเมืองวายุทมินขายข้อมูลของเขาออกไปแน่นอน หากไม่ใช่พวกมันขายเขาก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีมือที่สามล่วงรู้ว่าเขาฆ่าเซี่ยกวง ตระกูลหมา ในเมื่อเงินเจ้ามันล้นเหลือนัก เช่นนั้นข้าจะช่วยพวกเจ้าใช้เงินเอง รอยยิ้มชั่วร้ายปรากฏขึ้นที่มุมปากของต้วนหลิงเทียน เขายังจำได้ดี ตอนนั้นเพื่อยุติเรื่องราวความบาดหมางตระกูลหมาได้จ่ายค่าเสียหายแก่เขาจำนวน10 ล้านเหรียญทอง แล้วในเมื่อเวลาก็ล่วงเลยผันผ่านไปหลายปีแล้วเช่นนี้ ทรัพย์สมบัติของตระกูลหมาเองก็คงงอกเงยเพิ่มขึ้นมาไม่น้อย หน้าประตูทางเข้าเขตที่พักตระกูลหมาปรากฏร่างยามยืนเฝ้าประตูอยู่4 คน ต้วนหลิงเทียนเดินมาหยุดตรงหน้าประตูใหญ่เมื่อแงนมองขึ้นไปด้านบนก็เห็นคำมาตราอยู่บนป้ายเลี่ยมทองหยาประณีตสวยงามเขาย่อมมั่นใจว่าไม่ได้มาผิดที่แน่นอน ต้วนหลิงเทียนไม่รอช้าก้าวอาจตรงไปยังประตูทางเข้าอย่างมั่นใจ ท่านเป็นใคร หยุดก่อน เมื่อต้วนหลิงเทียนกำลังจะเดินเข้าประตูหน้าสาวกตระกูลหมาที่รับหน้าที่เฝ้าประตูก็ก้าวออกมาขวางเอาไว้ทันทีสายตาของพวกมันทั้งสี่ต่างจับจ้องมองมายังต้วนหลิงเทียนเขม็งท่าทางและดูดุร้ายไม่เป็นมิตรอีกด้วย ต้วนหลิงเทียนเพียงเหลือบมองทั้งสี่ด้วยสายตาไม่แยแสก่อนที่จะค่อยๆอ้าปากช้าๆไสหัวไปเสียงตะโกนสนั่นที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดกึกก้องปานจะตะโกนให้ได้ยินทั้งแผ่นฟ้า ดังสถานใส่หูของสาวกเฝ้าประตูทั้งสี่ เมื่อเจอเช่นนี้เหล่าผู้เฝ้าประตูทั้งสี่ก็รู้สึกเจ็บปวดในหูนัก ยังมีสองคนที่ระดับบ่มเพาะต่ำต้อยดูท่ามีแคล้วแก้วหูพวกมันคงถูกคลื่นเสียงทำลายจนฉีกขาดแล้ว เพราะโลหิตเริ่มหลั่งทะลักออกมาจากหูของพวกมันชุ่มโชกคนยังกรีดร้องโหยหวนน่าเวทนานัก ส่วนอีกสอง คน นั้นถึงแม้ว่าแก้วหูพวกมันจะยังไม่ถูกทำลายแต่สีหน้าของพวกมันก็ซีดเผือดร่างยืนไม่ค่อยจะตรงอาการย่ำแย่ไม่น้อย และเมื่อมันเห็นชายหนุ่มในชุดสีม่วงที่หมายก้าวเข้ามายังประตูสืบต่อพวกมันก็ไม่กล้าขัดขวางอีกต่อไปแล้ว กระทั่งยังกุลีกุจจอหลบออกให้พ้นทางเสียด้วยซ้ำ ตอนนี้พวกมันรู้สึกหวาดกลัวชายหนุ่มแปลกหน้าผู้นี้หนักหนานัก เกรงว่าหากพวกมันยังห้าวกล้ายืนขวางประตูอีกฝ่ายสืบต่อไปล่ะก็ ชีวิตน้อยๆไร้ค่าของพวกมันคงยากจะรักษาเอาไว้ได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้พวกมันไม่ต้องสงสัยเลย ชายหนุ่มชุดสีม่วงคนนี้เป็นตัวตนที่พวกมันไม่อาจล่วงเกินได้ ข้าจะไปเรียกคนอื่น ส่วนพวกเจ้ารีบเข้าไปรายงานท่านประมุขเร็ว หนึ่งในสาวกของตระกูลหมาที่ยังหูไม่ดับกล่าวคำบอกอีก3คนที่เหลือก่อนที่มันจะรีบวิ่งไปตามคน ส่วนต้วนหลิงเทียนนั้นก็เดินดุ่มๆเข้ามายังเขตที่พักตระกูลมาอย่างอาจหาญสักพักเขาก็รั้งตัวสาวกอตระกูลหมาที่เดินผ่านมาไว้คนหนึ่งก่อนจะกล่าวคำเจ้าพาข้าไปที่ห้องโถงหลักของตระกูลหน่อย สาวกของตระกูลหมาคนนั้นเมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาและท่าทางของต้วนหลิงเทียนมีราศีจับและสง่างามไม่น้อย มันก็ไม่กล้าล่วงเกินเนื่องเพราะคิดว่าต้วนหลิงเทียนสมควรเป็นแขกตระกูล มันก็ไม่รอช้ารีบพาต้วนหลิงเทียนไปยังห้องโถงหลักของตระกูลทันที ท่านผู้มาเยือน เมื่อพาต้วนหลิงเทียนมาถึงห้องโถงหลัก มันก็คิดไถ่ถามทว่าไม่ทันที่มันจะทันได้กล่าวจบคำมันก็ถูกต้วนหลิงเทียนกล่าววาจาขัดคำเสียก่อน เอาล่ะ ตอนนี้เจ้าก็ไปตามผู้นำตระกูลของเจ้ามา อ่อนแล้วก็ตามเหล่าแพะเฒ่าทั้งหลายที่มีระดับครึ่งก้าวธรรมชาติมาด้วย หากพวกมันถาม เจ้าก็บอกพวกมันไปว่าสหายเก่าของพวกมันมาเยือนแล้ว ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองไปยังสาวกของตระกูลหมาที่ยังยืนมึนด้วยสายตาไม่แยแสพร้อมกล่าวคำก่อนที่จะเคลื่อนร่างวุบไหวไปดังสายลมนั่งลงบนเก้าอี้ที่ใหญ่ที่สุดและดูหรูหราที่สุดในห้องโถงหลัก สาวกตระกูลหมาที่ยืนมองอยู่ก็ถึงกับตะลึงค้างไปราวคนบ้าใบ้ นั่นเพราะเก้าอี้ตัวนั้นดูเหมือนมันจะเป็นที่นั่งเฉพาะสำหรับประมุขตระกูลไม่ใช่หรือไร ทว่าเมื่อมันคิดถึงวาจาของต้วนหลิงเทียนก่อนหน้าหัวใจของมันก็เต้นโครมครามอยู่ในอกเขากล้านั่งเก้าอี้ท่านประมุขที่ห้องโถงหลักเช่นนี้ซ้ำยังเรียกท่านอาวุโสหลักทั้งหลายว่าแพ้เฒ่าดูท่าแล้วตัวตนของชายหนุ่มผู้นี้คงมิใช่ชนชั้นอันต่ำทรามไม่ได้การข้ารีบไปรายงานเรื่องนี้ให้ท่านประมุขก่อนดีกว่าสาวกตระกูลมาคิดในใจแล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องโถงหลักตรงไปหาผู้นำตระกูลรวมถึงอาวุโสทั้งหลายทันที ส่วนต้วนหลิงเทียนที่นั่งรอผู้คนบนเก้าอี้ประมุขก็เพียงไขว่ห้างลูบหลังเจ้าเสี่ยวจินในมืออย่างสบายอารมณ์ จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูสีทองตัวน้อยก็เคลิ้มไม่น้อยมันถึงกับร้องออกมาอย่างพอใจ ดวงตาคู่หยกยังค่อยๆพริ้มหลับลง ต้วนหลิงเทียนมองไปยังทางเข้าห้องโถงหลักอย่างเลื่อนลอยรอคอยผู้คนที่กำลังจะแห่กันมา ในตอนแรกนั้นหน้าห้องโถงหลักก็เงียบเชียบไร้ซึ่งวี่แววผู้ใดแต่ผ่านไปเพียง15 นาทีก็มีเสียงดังโวยวายพร้อมเสียงฝีเท้าผู้คนย่ำใกล้เข้ามา ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็เห็นผู้คนมากมายแห่กันเข้ามาในห้องโถงหลัก คนที่เดินนำหน้ามาเป็นชายวัยกลางคนในชุดผ้าไหมอย่างดีท่าทางของมันละดูมีราศีไม่น้อยหว่างคิ้วของมันยังเผยเอกลักษณ์อันโดดเด่นออกมา ด้านหลังของมันติดสอยห้อยตามมาด้วยชายชรา4 คนและก็มีเหล่าผู้หัวงอกหัวดำทั้งหลายอีกมากมายเห็นได้ชัดว่าครานี้เหล่าอาวุโสชนชั้นนำของตระกูลมาคงแห่กันมาหมดตระกูล พวกมันต่างกรูกันเข้าห้องโถงหลักมาด้วยสีหน้าแววตาดุร้ายน่ากลัวไม่น้อย ที่แท้เป็นเจ้านั่นเองครู่ต่อมาชายชราที่ติดตามมาด้านหลังประมุขก็หรี่ตามองต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะโพล่งคำขึ้นมาพร้อมประกายตาเรืองวุบสีหน้ามันยังเริ่มมืดคล้ำลง บังอาจที่นั่งของประมุขตระกูลหาใช่ที่นั่งที่เด็กน้อยอย่างเจ้านึกจะนั่งก็นั่งได้เสียงคำรามหนึ่งแผดดังขึ้นสนั่นห้องโถงหลัก เป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งที่เผยสายตาดุร้ายอำมหิตออกมาร่างของมันยังกระพริบพุ่งวูบไปหาต้วนหลิงเทียนท่าทางอหังการปานพยัคฆ์เหินลงจากภู เหินทะยานเป็นวงโค้งข้ามผู้คนดั่งสายรุ้งลากผ่านผืนฟ้า พรึบซูม ร่างที่โถมมายังออกกระบวนท่าตบฟาดผ่ามือกลางอากาศ ปลดปล่อยคลื่นพลังฝ่ามือไร้สภาพซัดพุ่งไปยังต้วนหลิงเทียนอย่างไร้ปราณี พริบตาเดียวกันนั้นเหนือขึ้นไปจากร่างของมันก็ปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ100 ตัวกระจ่างกลางหาว เห็นได้ชัดว่าระดับบ่มเพาะของชายวัยกลางคนผู้นี้บรรลุผ่านไปยังวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่8เรียบร้อยแล้ว จี๊ดจี๊ดทว่าในขณะที่พลังฝ่ามือซัดพุ่งใกล้ถึงตัวต้วนหลิงเทียนนั้นกลับมีเสียงร้องเล็กแหลมดังขึ้น พริบตาต่อมาร่างเจ้าหนูตัวน้อยที่ลืมตาขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้พลันวุบไหวอันตรธานหายไปจากฝ่ามือของต้วนหลิงเทียนในทันใด ผู้คนทั้งห้องโถงหลักเห็นเพียงประกายแสงสีทองเส้นหนึ่งที่ลากขึ้นกลางอากาศในชั่วพริบตาเท่านั้นความเร็วของวัตถุลึกลับดังกล่าวว่องไวเกินกว่าสายตาของพวกมันทั้งหลายจะจับภาพได้ ทันใดนั้นเอง เปรียงงงง อาฮาคกเสียงกรีดร้องประหนึ่งเจ็บปวดสุดแสนจะทานทนดังขึ้น น้ำเสียงยังโหยหวนชวนให้ขนลุกนัก ทั้งหลายในห้องโถงหลักล้วนใจเต้นผิดจังหวะไปในทันใด เพราะภายใต้สายตาของทุกผู้คนยามนี้ร่างชายวัยกลางเป็นที่พุ่งทะยานเหินไปด้วยสภาวะเกรี้ยวกราดกลับกลายเป็นปลิวละลิ้วกระเด็นหงายหลังกลับมายังกับว่าวสายป่านขาดกรีดร้องโหยหวนปากยังกระอักโลหิตเป็นสายกลางอากาศเสียหลายคำ สุดท้ายร่างของมันก็ตกกระแทกพื้นกลิ้งหลุนๆแน่นิ่งไปเป็นตายไม่รู้ อย่างไรก็ตามจังหวะนี้คงไม่มีใครคิดจะไปแยแสตรวจดูว่าคนยังอยู่หรือตกตาย เพราะสายตาของทุกผู้คนกลับถูกสะกดให้ค้างกลางอากาศ เบื้องหน้าของพวกมันปรากฏหนูสีทองตัวเล็กๆตัวหนึ่งกำลังลอยตัวอย่างเงียบงันดวงตาสีเขียวดั่งหยกของหนูน้อยยังคล้ายจะแลไปยังร่างชายวัยกลางคนที่ถูกซัดปลิวเมื่อครู่ด้วยความดูแคลนสุดท้ายมันก็วุบร่างเป็นเส้นแสงกลับสู่มือต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง 4,000 ช้างแมมมอธโบราณตอนนี้เงาร่างช้างแมมมอธโบราณที่ปรากฏขึ้นกลางอากาศเหนือร่างหนูขนทองเมื่อครู่ก็ค่อยๆจางหายไปช้าๆสีสันเลือดฝาดบนใบหน้าของผู้คนตระกูลหมาทั้งหมดก็ค่อยๆจางหายไปเช่นเดียวกัน พวกมันทั้งหลายค่อยๆหันไปมองชายหนุ่มชุดสีม่วงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ประมุขด้วยสายตาเลื่อนลอย ตอนนี้เจ้าหนูขนทองเมื่อครู่เมื่อถูกชายหนุ่มร่างสีม่วงลูบหลังอีกครั้งมันก็ค่อยๆพริ้มตาลงท่าทางเพลิดเพลินนัก ตอนนี้เจ้าหนูน้อยนั่นแลดูไปยังคล้ายเป็นเพียงสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องตัวหนึ่งเท่านั้น อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะหัวงอกหัวดำในห้องโถงหลักตอนนี้ไม่มีใครกล้ามองเจ้าหนูน้อยนี่เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงแสนเชื่องเด็ดขาด พวกมันรับรู้กันชัดกระจ่างว่าร่างน้อยนั่นที่แท้เป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3ไม่เจอกันนานแล้วนะท่านทั้งหลายสบายดีหรือไม่สายตาของต้วนหลิงเทียนหันไปกวาดมองร่างชายชราทั้งสี่ที่เดินตามชายวัยกลางคนที่นำหน้ามากล่าวคำทักทายพร้อมเผยยิ้มเห็นฟันซี่ขาวเรียงตัวเป็นแถว อย่างไรก็ตามรอยยิ้มสดใสอารมณ์ดีของต้วนหลิงเทียนนี้กลับทำให้ชายชราทั้งสีเผยสีหน้าบิดเบี้ยวทั้งยังเริ่มมืดลงราวกับจะคั้นออกมาเป็นน้ำหมึกได้ เจ้า มัน สายตาของชายชราทั้งสี่จ้องมายังต้วนหลิงเทียนเขม็งก่อนที่จะมองสลับไปยังหนูขนทองในมือเขา นี่น่าหรอ ก็หนูขนทองที่ข้าประมูลไปจากโรงประมูลตระกูลหมาของพวกเจ้าวันนั้นไง จะว่าไปตอนนี้ข้าก็สมควรขอบคุณทางโรงประมูลตระกูลหมาไม่น้อย หาไม่แล้วข้ากับมันคงไม่มีชะตาได้พบพานกันเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนค่อยๆกล่าวคำออกมาช้าๆมือยังลูบไล้แผ่นหลังเจ้าหนูตัวน้อยเบาๆตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ท่วงท่าของเขายังคงเรื่อยๆสบายๆไม่ได้มีอารมณ์อะไรเป็นพิเศษ ส่วนร่างชราทั้งสี่กลับสั่นระริกทั้งยังเผยสีหน้าราวกับเพิ่งไปกลืนยาขมผสมอาจมสุนัขมา หนูสีทองตัวน้อยในวันนั้นกลับกลายเป็นสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3ในวันนี้ นี่มันหนูขนทองตัวเดียวกันนั้นจริงหรือ เจ้าคือชายหนุ่มที่มาในวันนั้นตอนแรกชายวัยกลางคนก็สงสัยไม่น้อยว่าไปล่วงเกินอะไรเจ้าของสัตว์อสูรปีศาจเอาไว้ แต่ตอนนี้เมื่อมันได้ยินคำกล่าวของชายหนุ่มมันก็ค่อยๆนึกเรื่องราวในอดีตออกและสุดท้ายก็จดจำชายหนุ่มเบื้องหน้าได้ ถึงแม้ว่าครั้งนี้ตัวมันจะได้เห็นร่างชายหนุ่มครั้งแรก แต่ตัวมันก็ได้รับรู้ลักษณะและรูปร่างของชายหนุ่มคร่าวๆมาเนิ่นนานแล้วและมันเองก็จดจำเรื่องราวชายหนุ่มผู้นี้ได้ดี มันไม่มีวันลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงประมูลตระกูลมาครั้งนั้นเมื่อหลายปีก่อนแน่นอน เนื่องจากเพราะเหตุการณ์ครานั้นยังผลให้คนของตระกูลมันตกตายไปกว่า10ชีวิต ทั้งเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านั้นตระกูลมาของมันยังถูกชายหนุ่มผู้นี้กรรโชกทรัพย์ไปอีก10 ล้านเหรียญทอง นี่เป็นครั้งแรกที่ตระกูลหมาของมันต้องพบพานเรื่องราวอันอัปยศเช่นนี้ และจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดย่อมเป็นชายหนุ่มที่ประมูลหนูขนทองชนะไป กล่าวง่ายๆก็คือชายหนุ่มที่อยู่เบื้องหน้ามันตอนนี้ สัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3นี่เป็นลูกหนูขนทองที่ถูกนำมาประมูลในโรงประมูลของข้าในวันนั้นจริงๆหรือหัวใจของชายวัยกลางคนคล้ายมีโลหิตหลั่งไหลทะลักออกมาแล้ว หากมันรู้มาก่อนล่ะก็ว่าหนูน้อยตัวนั้นจะใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเติบโตได้ถึงขีดขั้นนี้แม้ว่าตระกูลหมาจะต้องจ่ายค่าอาหารเพื่อเลี้ยงดูมันจนล้มละลายพวกมันก็ยังยินดีที่จะเลี้ยงดูเจ้าหนูตัวนี้ ทั้งยังจะเลี้ยงดูปูเสื้อเจ้าหนูขนทองตัวนี้ให้ดีเสียยิ่งกว่าบรรพบุรุษ ถึงแม้ว่าผู้นำมาขายจะไม่ได้ขายให้ตระกูลหมาของมันโดยตรงและให้มันนำเข้าประมูลตัวมันเองก็จะเป็นคนลงไปประมูลแข่งแย่งชิงมาให้ได้ แต่ตอนนี้มันกลับปล่อยผ่านมหาลาภให้ไปอยู่ในมือผู้อื่นเสียแล้ว ใดๆในโลกล้วนยากแท้อย่างถึงนัก ผู้ใดจะไปคิดคาดกันเล่าว่าหนูขนทองตัวน้อยในวันวานจะเติบโตน่ากลัวมากขึ้นถึงเพียงนี้ในระยะเวลาสั้นๆแค่ไม่กี่ปี สัตว์อสูรปีศาจ ทั้งยังเป็นสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3หืมดูเหมือนประมุขตระกูลหม่าจะจดจำข้าได้สินะต้วนหลิงเทียนที่นั่งไขว้ห้างเอนหลังพิงพนักเก้าอี้อย่างสบายอารมณ์ค่อยๆกล่าวออกมาขณะมองไปยังชายวัยกลางคน ถึงแม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นชายวัยกลางคนผู้นี้แต่ต้วนหลิงเทียนก็ระบุฐานะอีกฝ่ายได้ในทันใด เขาย่อมเดาตัวตนของชายวัยกลางคนนี้ได้ง่ายดายนักเพราะชายชราทั้งสี่นั่นถึงกับเดินตามหลังด้วยท่าทางนอบน้อมเสียขนาดนั้น มันต้องเป็นประมุขผู้นำตระกูลหม่าไม่ผิดแน่ ประมุขหม่าข้ายังต้องขอบคุณท่านไม่น้อยสำหรับเงิน 10,000 เหรียญทองที่ท่านมอบ ให้เป็นของขวัญแก่ข้าเมื่อหลายปีที่แล้วข้ายังระลึกถึงความใจกว้างจากตระกูลหม่าได้เป็นอย่างดีต้วนหลิงเทียนมองไปยังประมุขตระกูลหม่า พร้อมคลี่ยิ้มสดใสออกมา อย่างไรก็ตามในสายตาของประมุขตระกูลหม่าแล้วรอยยิ้มสดใสนี้ของต้วนหลิงเทียนคล้ายปีศาจร้ายที่กำลังแสยะยิ้มเสียมากกว่า เจ้าต้องการอันใดกันประมุขตระกูลหม่ากัดฟันถามออกมาดังกรอดกรอดถึงแม้ครั้งนั้นตระกูลหม่าของข้าจักเป็นฝ่ายกระทำมิถูก แต่จากอย่างไรคนร้ายก็ตกตายไปแล้ว มิเพียงเท่านั้น ทางตระกูลหม่าของข้าก็ชดใช้ให้เจ้าไปแล้ว10 ล้านเหรียญทองมิใช่หรือไร นอกจากนี้เจ้าก็ได้รับหนูขนทองตัวนี้ไปเพราะโรงประมูลตระกูลหม่าของข้า ได้รับผลประโยชน์ที่มากมายมหาศาลถึงเช่นนี้แล้ว เจ้ายังต้องการอันใดอีก เมื่อกล่าวถึงตรงนี้น้ำเสียงของประมุขตระกูลหม่าเริ่มเผยร่องรอยสั่นไหวเจือออกมาไม่น้อย ประมุขของตระกูลหม่าจ้องเขม็งไปยังหนูขนทองในมือต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยแววตาร้อนแรงปานจะมีเปลวเพลิงลุกโชนสามารถแผดเผาทุกสรรพสิ่งให้มอดไหม้ ตัวมันย่อมจินตนาการออกเลยว่าถ้าหากตระกูลหม่าของมัน ได้รับ สัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3ตัวนี้มาร่วมตระกูลด้วยจะเป็นอย่างไรมิแคล้วเมืองวายุทมินนี้ต้องเป็นพวกมันที่ผูกขาดการค้าและมีอำนาจเบ็ดเสร็จ ประมุขหม่าวาจาของเจ้าเมื่อครู่มันจะไม่เอาดีเข้าตัวไปหน่อยหรือ วันนั้นเสี่ยวจินของข้าถูกนำมาประมูลที่โรงประมูลของตระกูลเจ้า นี่ต้องโทษคนของตระกูลเจ้าที่มีตาแต่หามีแววไม่ กลับมองไม่เห็นมณีสดใสที่เปื้อนไรฝุ่น แต่ข้ามีสายตากระจ่างสามารถเห็นถึงความเลอค่าดั่งมณีที่ซุกซ่อนอยู่จนทำให้ข้าทุ่มสุดตัวยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อประมูลได้มา ต้วนหลิงเทียนหันไปมองประมุขตระกูลหม่าด้วยสายตาเฉยชาเขาไม่คิดว่าหนังหน้าของประมุขตระกูลหม่าจะหนาขนาดนี้แต่ตอนนี้เจ้ากลับกล้าพูดออกมาได้ว่าข้าได้ประโยชน์จากตระกูลหม่ามากมาย หรือเจ้าคิดจริงๆว่าเรื่องของเสี่ยวจินนี่เป็นข้าได้ประโยชน์เพราะความช่วยเหลือของตระกูลหม่า เจ้าประมุขตระกูลหม่าอดไม่ได้ที่จะขุ่นครึ่งหมองเคืองขึ้นมาทั้งยังมีโทสะไม่น้อยเมื่อได้ยินวาจาเสียดสีของต้วนหลิงเทียนแต่แน่นอนว่ามันไร้คำใดจะกล่าวออก เพราะที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวมา ไม่ผิดเพี้ยนแม้เพียงครึ่งคำ เรื่องนี้หากจะโทษก็ต้องโทษคนตระกูลหมาที่มีตาแต่ไร้แววไม่เห็นซึ้งถึงคุณค่าหนูขนทองตัวนี้หนูที่สามารถเปลี่ยนได้แม้กระทั่งชะตากรรมของตระกูลหมาทั้งตระกูล จนถึงทุกวันนี้คนตระกูลหมายังคิดเพียงว่าหนูตัวนั้นเป็นแค่หนูขนทองธรรมดาและเหตุผลเดียวที่มันสามารถเติบโตได้รวดเร็วถึงเพียงนี้คงเพราะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงทางสายเลือดอย่างผิดปกติ แน่นอนว่าพวกมันไม่รู้ว่าจริงๆแล้วหนูขนทองตัวนี้คือหนูสวรรค์ในตาหยก เพราะหนูสวรรค์ในตาหยกนี่เป็นสัตว์อสูรปีศาจที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของดินแดนรอบนอก กระทั่งผู้คนในดินแดนรอบนอกเองก็มีน้อยคนนักที่รู้เรื่องราวของหนูสวรรค์ในตาหยก เจ้าหนุ่มแล้วเจ้ายังต้องการอันใดอีกผู้อาวุโสคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังประมุขตระกูลหมาก้าวออกมาพร้อมกล่าววาจาด้วยน้ำเสียงต่ำชายชราคนนี้เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสสูงของตระกูลหมา ในปีนั้นชายหนุ่มผู้นี้มีผู้เชี่ยวชาญระดับแรกสัมผัสธรรมชาติคอยติดตามอยู่ข้างกายนั่นทำให้พวกมันล้วนหวาดกลัวอย่างมาก วันนี้ถึงแม้ว่าผู้ติดตามอันเป็นผู้เชี่ยวชาญแรกสัมผัสธรรมชาตินั่นจะไม่อยู่แล้ว แต่ชายหนุ่มผู้นี้ยังมีสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติทั้งยังเป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3นี่ยิ่งทำให้พวกมันหวาดกลัวมากกว่าเดิมเสียอีก ข้าต้องการอะไรน่าเหรอต้วนหลิงเทียนหันไปเหลือบมองชายชราด้วยสายตาเฉยชาก่อนที่จะหัวเราะออกมาไม่ใช่ว่าคำถามนี้ข้าควรจะเป็นฝ่ายถามพวกเจ้าหรือยังไงหืม ตระกูลหมาของข้าได้ชดใช้ค่าเสียหายที่พวกเราต้องจ่ายให้เจ้าไปแล้ว แล้วเจ้ายังมาบุกรุกตระกูลของพวกข้าครั้งนี้เพื่ออะไร เจ้ายังต้องการอันใดอีกประมุขตระกูลหมากล่าวถามออกมาเสียงแข็ง ชดใช้ค่าเสียหายที่ต้องจ่ายให้ข้าแล้วต้วนหลิงเทียนอึ้งไปเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดประมุขตระกูลมาแล้วเขาก็เข้าใจได้ทันทีประมุขตระกูลมาเรื่องที่เจ้ากำลังพูดอยู่ใช่เรื่องคนที่ตกตายเพราะเกี่ยวข้องกับโรงประมูลที่ทำผิด แล้วก็เงินที่ตระกูลมาชดใช้มาให้ข้า10,000 เหรียญทองใช่หรือไม่ ฮึมประมุขตระกูลหมาแค่นเสียงสบถเย็นชาออกมาเป็นเชิงตอบรับ ที่เจ้าว่ามันก็ถูกต้วนหลิงเทียนพยักหน้าตระกูลหมาของเจ้าได้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเพราะโรงประมูลตระกูลหมาทำผิดให้ข้ามาแล้ว เมื่อระดับสูงของตระกูลมาได้ดินคำที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกนี้พวกมันค่อยระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ทว่าเสียงของต้วนหลิงเทียนที่เงียบไปกลับเริ่มดังและเย็นชากระทั่งในน้ำเสียงยังเจือไปด้วยความเกรี้ยวกราดแต่วันนี้ข้าไม่ได้มาตระกูลหมาเพราะคิดจะหาความอะไรในเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้น เมื่อข้ารับเงินมาแล้ว แน่นอนเรื่องในวันนั้นก็เป็นอันจบสิ้นไป ที่ข้ามาตระกูลหมาครั้งนี้เพราะข้าต้องการให้เจ้าจ่ายราคาและชดใช้หนี้ที่พวกเจ้าติดค้างข้าหลังจากนั้นในขณะที่กล่าวถึงประโยคนี้สายตาของต้วนหลิงเทียนก็เย็นชาลงใบหน้าของเขายังไร้อารมณ์ราวกับฉาบทับไว้ด้วยชั้นน้ำแข็ง จี๊ดเจ้าหนูตัวน้อยเองก็เหมือนสัมผัสได้ถึงโทสะจากเสียงต้วนหลิงเทียนมันลุกขึ้นยืนก่อนที่จะแยกเขี้ยวยิงฟันออกมากรงเล็บน้อยๆยกขึ้นชี้ไปทางคนตระกูลมาก่อนที่จะขยับเล็กน้อย ทันใดนั้น ปรากฏอาวุธวิญญาณเล่มจิ๋วผุดออกจากความว่างเปล่าเข้าสู่มือของมัน และพริบตานั้นเองพลังงานต้นกำเนิดก็เริ่มหลั่งไหลออกจากร่างน้อยๆถ่ายเทลงสู่ตัวกระบี่ วุ้มมัม เงาร่างช้างแมมมอธโบราณจำนวน 6,000 ตัวค่อยๆก่อเกิดขึ้นเหนือร่างเสี่ยวจิน ภาพนี้ทำให้หัวใจของคนตระกูลหมาเต้นถี่รัวผิดจังหวะต่างบังเกิดความหวาดกลัวสำนึกตัวได้ในพริบตา สัตว์อสูรปีศาจยังมีอาวุธวิญญาณใช้ด้วยหรือ กระบี่วิญญาณเล่มนั้นมันเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้ 2,000 ช้างแมมมอธโบราณ มันเป็นศาสตราวิญญาณระดับ 5 ตอนนี้ระดับสูงทั้งหลายในตระกูลมาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคนที่มีจิตใจอ่อนแอมันก็หวาดกลัวถึงขั้นทรุดร่างลงไปกองกับพื้น อีกทั้งร่างของมันยังสั่นสะท้านเหงื่อการหลั่งไหลชุ่มโชก อาวุธวิญญาณระดับ 5 เรื่องนี้จะให้คิดอย่างไร กระทั่งมองผ่านไปทั่วทั้งอาณาจักรพนาคราม ผู้ที่มีอาวุธวิญญาณระดับ 5 ไว้ในครอบครองก็ล้วนเป็นตัวตนสูงส่งระดับผู้นำขุมกำลังใหญ่ๆในอาณาจักรไม่กี่คนไม่ใช่หรือ เจ้า เป็นผู้ใดกันแน่ ประมุขตระกูลหมามองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยท่าทางซีดๆแววตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผู้ที่สามารถให้สัตว์อสูรปีศาจใช้อาวุธวิญญาณระดับ 5 ได้ยังเป็นคนธรรมดาอยู่อีกหรือไร ข้าเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกต้วนหลิงเทียนรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้ประมุขตระกูลหมาคิดอะไรอยู่เขาเพียงกล่าวออกมาอย่างเฉยเมยข้ารู้ดีว่าพวกเจ้าจดจำได้ว่าพวกเจ้าเป็นหนี้ข้าพวกเจ้าทุกคนนับว่าสามารถและกล้านักเรื่องเก่าสิ้นสุดไปแล้ว แต่พวกเจ้ายังไม่วายชักนำให้บิดาของเซี่ยกวงอย่างเซี่ยโต้มาหาข้า บางทีพวกเจ้าคงคิดว่าข้าคงจะตกตายด้วยน้ำมือของเซี่ยโต้ไปแล้ว และคงไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะกลับมาเผชิญหน้ากับพวกเจ้าทั้งหมดอีกครั้งใช่หรือไม่ เมื่อต้วนหลิงเทียนกล่าววาจาจบ สายตาของเขาก็กวาดมองสบตาไปยังเหล่าอาวุโสทั้งหลายในตระกูลหมาทีละคนคน ทุกครั้งที่เขามองสบตาใครคนผู้นั้นอดที่จะซีดเผือดขึ้นมาเสียไม่ได้ ชายชราทั้งสี่ที่ยืนอยู่ด้านหลังประมุขตระกูลหมาทำได้เพียงเผยรอยยิ้มขื่นขมใบหน้ายังความอับจนหนทางออกมา พวกมันไม่คิดเลยว่าชายหนุ่มจะล่วงรู้เรื่องนี้ ตอนแรกพวกมันก็คิดว่ายามที่เซี่ยโต้หาตัวชายหนุ่มผู้นี้พบต่อให้ชายหนุ่มผู้นี้จะรู้ว่าพวกมันทั้งหลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลังและเป็นตัวการชักนำหายนะครั้งนี้แต่คงเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่ชายหนุ่มผู้นี้จะรอดมาเอาเรื่องพวกมัน เพราะสุดท้ายก็ต้องเป็นเซี่ยโต้ที่กำจัดชายหนุ่มผู้นี้ไปแน่นอน หรือบางทีเซี่ยโต้อาจจะค้นพบว่าเบื้องหลังชายหนุ่มมีตัวตนยิ่งใหญ่หนุนหลังอยู่มันจึงเลิกราและปล่อยให้เรื่องนี้ตกไปไม่คิดไปเอาเรื่องราวใดๆต่อชายหนุ่มจนทำให้ชายหนุ่มผู้นี้ไม่ทันได้สังเกตเห็น แต่ตอนนี้ทั้งหมดนั่นล้วนไร้สำคัญใดๆ พวกมันรู้เพียงยามนี้พวกมันพบพานกับคราวเคราะห์หนักหนาแล้ว เจ้าต้องการอะไรใบหน้าประมุขตระกูลมายิ่งมายิ่งซีเซียวไร้สีเลือดมันกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆข้าต้องการอะไรน่าหรอต้วนหลิงเทียนยิ้มก่อนที่จะหันไปมองตาประมุขตระกูลหมาด้วยแววตาคมกล้าเรื่องนั้นเห็นที่คงต้องขึ้นอยู่กับความจริงใจของตระกูลหมาแล้ว ถ้าความจริงใจของพวกเจ้ามันไม่พอล่ะก็ เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็ถอนสายตากลับมา ก่อนที่จะมองเสี่ยวจินที่ยืนชูกระบี่อยู่ในมือเสี่ยวจินถ้าเงินที่พวกมันให้ไม่เพียงพอสำหรับซื้อเนื้ออย่างให้เจ้า เจ้าคิดว่าพวกเราควรทำอย่างไรดีเล่า เจ้าหนูสีทองตัวน้อยได้ฟังก็เบิกตาขึ้น มันกระโดดพรวดขึ้นไปลอยตัวอยู่กลางอากาศพร้อมเล็งจี้กระบี่วิญญาณระดับ5ไปทางระดับสูงของตระกูลหมาทั้งหมด เรื่องนี้ทำให้ระดับสูงตระกูลหมาถึงกับหวาดกลัวจนหน้าไร้สีเลือด และแล้วครึ่งชั่วโมงต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ได้เดินจากตระกูลหมามาพร้อมกันกับเจ้าเสี่ยวจินบนใบหน้าของหนึ่งคนหนึ่งหนูเผยรอยยิ้มยินดีและพึงพอใจไม่น้อย คราวนี้ทั้งคู่กันโชคทรัพย์มาจากตระกูลหมาได้ถึง100,000 เหรียญทอง แน่นอนว่าเงินทั้งหมดอยู่ในรูปตั๋วเงิน กล่าวได้ว่าตั๋วเงินทั้งหมดในตระกูลหมาได้ถูกขนมาอยู่ในแหวนมิติของเขาเรียบร้อยแล้ว เสี่ยวจินเจ้าทำได้ยอดมาก วันนี้ข้าจะให้รางวัลเจ้าอย่างงามต้วนหลิงเทียนนำเจ้าหนูน้อยมายังเหลาอาหารที่มีชื่อที่สุดในเมืองก่อนที่จะสั่งเนื้ออย่างที่ดีที่สุดมาเต็มโต๊ะให้เจ้าหนูน้อยได้จัดการให้หนำใจ เนื้ออย่างนี้ยังมีหลายชนิดให้เลือกสรรทั้งยังส่งกลิ่นหอมยั่วยวนนัก เจ้าหนูตัวน้อยจัดการเนื้อทั้งหลายอย่างสนุกปากมันกินเนื้อทั้งหลายเข้าไปเกลี้ยงโต๊ะจนท้องของมันป่องขึ้นมา จนถึงขั้นต้องนอนแผ่หลาเพราะขยับตัวไปไหนไม่ได้ ตอนนี้ตัวเจ้าหนูน้อยกลมป๊อกและดูน่ารักไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวเบาๆก่อนที่จะนั่งจิบน้ำชารอเวลาให้เจ้าเสี่ยวจินมันขยับตัวได้ หลังจากที่เจ้าเสี่ยวจินขยับได้แล้วและต้วนหลิงเทียนก็ได้กินส่วนของตัวเองเรียบร้อยเขาก็พาเจ้าหนูน้อยไปยังโรงเตี๊ยมเพื่อพักผ่อน จี๊ดจี๊ดเจ้าหนูตัวน้อยร้องเสียงดังขึ้นมาก่อนที่จะมองไปยังต้วนหลิงเทียน เสี่ยวจินเจ้าคิดจะออกไปหาคนที่จับเจ้าตอนนั้นหรือต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาพร้อมยิ้มบางๆเอาล่ะ เจ้าไปเถอะรีบกลับมาด้วย จี๊ดอย่างไรก็ตามเจ้าหนูขนทองเพียงส่ายหน้าแล้วมองจ้องมา ตอนนี้เองเสียงเจ้าหนูน้อยก็ดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนพี่ใหญ่หลิงเทียนพวกเราไปด้วยกันเถอะ ท่านเองก็ไปช่วยข้าหาเงินซื้อเนื้ออย่างจากพวกมัน ตอนที่พวกเราจับตัวคนร้ายได้ ในขณะที่กล่าวนั้นในตาคู่หยกของเจ้าหนูตัวน้อยก็เรืองแสงสีมรกตออกมารองๆประกายตาของต้วนหลิงเทียนเองก็เรืองวุบขึ้นมาข้าเพียงหวังว่าผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติที่จับตัวเจ้าจะไม่ใช่คนใหญ่คนโตที่มีใครหนุนหลังอยู่มันคงจะดีหากว่าคนที่จับเจ้าเป็นหนึ่งในคนของตระกูลใหญ่ทั้งสองของเมืองวายุทมินแห่งนี้ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนกับเจ้าหนูน้อยก็ออกจากโรงเตี๊ยม ทั้งคู่ตระเวนหากันอยู่ครึ่งค่อนคืนก่อนที่เสี่ยวจินจะพบพานกับตัวชั่วร้ายที่จับมันมาขาย ตระกูลหวง ต้วนหลิงเทียนเริ่มระเบิดเสียงหัวเราะออกมาเมื่อพบเห็นว่าเขตที่พักตระกูลนี้ใหญ่โตไม่แพ้ของตระกูลมาเลยสักนิด หากเขาไม่ผิดพลาดอะไรล่ะก็เขตที่พักแห่งนี้สมควรเป็นเขตที่พักของหนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองวายุทมินตระกูลหวง ฮิฮิพี่ใหญ่หลิงเทียนดูเหมือนว่าตัวชั่วร้ายนั่นจะมิได้มีผู้ใดใหญ่โตหนุนหลังอยู่นะเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดของเจ้าหนูน้อยดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนอีกครั้งพี่ใหญ่หลิงเทียนพรุ่งนี้ท่านต้องสั่งเนื้ออย่างกองโตแบบวันนี้ให้ข้าอีกนะ ต้วนหลิงเทียนถึงกับพูดไม่ออก เจ้าหนูสีทองตัวน้อยนี่ทำราวกับเขาปล่อยให้มันอดอยากมาตลอดอย่างไรอย่างนั้น แล้วไม่นานต้วนหลิงเทียนกับเจ้าหนูน้อยก็บุกรุกตระกูลหวงด้วยการกระทำแบบเดียวกันกับที่ทำในตระกูลมา ทั้งปฏิกิริยาตอบสนองของคนตระกูลหวงเองก็เหมือนกันกับตระกูลหมาไม่ผิดเพี้ยน หลังจากที่เจ้าเสี่ยวจินสำแดงพลังความแข็งแกร่งระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่3ออกมาคนของตระกูลหวงก็หวาดกลัวอย่างหนักหนา สุดท้ายผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติที่จับตัวเสี่ยวจินก็ทานรับแรงกดดันและการบีบคั้นของทุกคนไม่ไหว จำต้องปรากฏตัวออกมา จี๊ดเสี่ยวจินร้องออกมาเสียงดังเมื่อเห็นหน้าตัวชั่วร้ายที่จับมันมาขายชัดๆเจ้าที่แท้เป็นเจ้าผู้ฝึกยุทธครึ่งก้าวธรรมชาติของตระกูลหวงเมื่อได้เห็นเสี่ยวจินให้ชัดถนัดตาอีกฝ่ายก็จดจำได้เป็นอย่างดีสีหน้าของมันยังซีดลงคนนิ่งค้างอยู่นานราวกับพบพานภูตผี ลูกหนูขนทองตัวน้อยที่ไม่อาจสู้มันได้ในวันนั้นกลับกลายมาเป็นตัวตนที่น่าหวาดกลัวดั่งเช่นในวันนี้ เวลานี้ตัวมันคล้ายรู้สึกว่ากำลังฝันไปอย่างไรอย่างนั้น แต่ทว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้าก็พิสูจน์ให้มันรู้ว่าทุกประการหาใช่แค่ฝันไป ทั้งหมดล้วนเป็นความจริงที่มันต้องเผชิญ ทุกท่านเห็นแล้วหรือไม่ สหายน้อยของข้านั้นไม่พอใจถึงเพียงใดวันนั้นผู้อาวุโสของตระกูลเจ้า ทำให้สหายน้อยของข้าต้องหวาดกลัวและมีแผลในใจ มันต้องทนทุกข์ทรมานหนักหนานัก ยามหลับยังต้องผวาลุกตื่นขึ้นมาต้วนหลิงเทียนมองไปยังระดับสูงของตระกูลหวง ก่อนที่จะกล่าววาจาพร้อมยิ้มบางๆจี๊ดจี๊ดเจ้าเสี่ยวจินอินเองก็ให้ความร่วมมือกับต้วนหลิงเทียนดีมากมันแผดเสียงร้องดังด้วยโทสะออกมา เสียงร้องของมันแน่นอนว่าต้องอัดแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิด มันสถานสะเทือนเหล่าอาวุโสของตระกูลหวงอย่างหนักผู้ที่มีระดับบ่มเพาะอ่อนด้อยถึงกับทรุดลงไปกับพื้นร่างสั่นสถานไม่อาจต้านทานผลกระทบได้ แล้วท่านต้องการอะไรประมุขตระกูลหวงสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะกล่าวถามออกมา นับว่าประมุขตระกูลหวงท่านตรงไปตรงมาอย่างที่ข้าคาดเอาไว้ไม่มีผิดต้วนหลิงเทียนยิ้มออกมารอยยิ้มของเขานี้คล้ายมีความชั่วร้ายแฝงอยู่เล็กน้อยข้าเองก็ไม่ใช่คนที่นิยมความรุนแรงอะไร เอาเป็นว่าพวกท่านทั้งหลายก็จ่ายค่าทำขวัญให้สหายน้อยของข้ามากๆหน่อย เพื่อปลอบประโลมจิตใจคลายปมของมันเป็นอย่างไรเล่า